ใจที่ยังวุ่นวาย ต่อให้ได้ทุกอย่าง ก็ไม่เคยพอใจ ใจที่รู้จักวาง ต่อให้มีน้อย ก็ไม่เดือดร้อน ความสุขไม่ได้อยู่ที่โลกเงียบสงบ แต่อยู่ที่ใจไม่ปรุงแต่ง เมื่อใจหยุดดิ้นรน ทุกข์ก็หมดอำนาจ สงบที่ใจได้เมื่อใด ชีวิตก็เป็นสุขเมื่อนั้นเอง ขอเจริญพรและยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องธรรมะเปลี่ยนชีวิตวัย 30 plus อีกครั้ง พื้นที่เล็กๆสำหรับผู้ที่กำลังเหนื่อย ล้า สับสน หรือกำลังมองหาความสงบให้ใจ ขอให้ธรรมะในแต่ละคลิปเป็นแสงสว่างที่ค่อยๆ พาใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน รับฟังด้วยใจที่ผ่อนคลาย แล้วให้ธรรมะค่อยๆ เปลี่ยนชีวิตของท่านไปอย่างอ่อนโยน ใจของคนเราในแต่ละวันไม่ได้ทุกข์เพราะเรื่องใหญ่เสมอไป แต่ทุกข์เพราะใจไม่เคยหยุดวิ่งไปตามความคิด ความคาดหวัง และอารมณ์ที่เกิดดับไม่รู้จบ เราเหนื่อยเพราะใจแบกอดีตไว้ตลอดเวลา เรากังวลเพราะใจวิ่งไปรออนาคตที่ยังมาไม่ถึง ทั้งที่ร่างกายอยู่ตรงนี้ แต่ใจกลับไม่เคยอยู่กับปัจจุบันเลย พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ชัดเจนว่า ทุกข์เกิดเพราะใจยึด เมื่อใจยึดใจก็หนัก เมื่อใจหนักชีวิตก็หนักตามไปด้วย ไม่ว่าเราจะมีมากแค่ไหนสำเร็จเพียงใด หากใจยังฟุ้งซ่าน ชีวิตก็ไม่เคยรู้จักคำว่าสุขอย่างแท้จริง ใจที่ไม่สงบจะมองทุกเรื่องเป็นปัญหา จะมองทุกคนเป็นภาระ และจะมองทุกสถานการณ์เป็นความกดดัน แต่เมื่อใดที่ใจเริ่มสงบ ไม่ใช่เพราะโลกเงียบลง แต่เพราะใจรู้จักวาง ใจรู้เท่าทันอารมณ์ รู้ว่าความคิดเป็นเพียงความคิด ไม่ใช่ความจริงทั้งหมด ใจไม่ไหลตามโทสะ ไม่ถูกดึงด้วยโลภะ และไม่จมอยู่กับความหลง เมื่อนั้นเอง ใจจะค่อยๆเย็นลง ความร้อนรุ่มจะเบาบาง ความฟุ้งซ่านจะคลายตัว และความสุขจะเริ่มปรากฏขึ้นโดยไม่ต้องแสวงหา พระพุทธเจ้ามิได้สอนให้เราควบคุมโลก แต่ทรงสอนให้เราฝึกใจ เพราะโลกภายนอกเราอาจเปลี่ยนไม่ได้ แต่ใจภายในเราฝึกได้เสมอ เมื่อใจสงบ เราจะเห็นปัญหาอย่างที่มันเป็น ไม่ขยาย ไม่ปรุงแต่ง ไม่เติมความทุกข์เข้าไปเอง ใจที่สงบจึงไม่ใช่ใจที่ไม่มีเรื่องกระทบ แต่เป็นใจที่ไม่ทุกข์กับสิ่งที่มากระทบ ใจที่ตั้งมั่นด้วยสติจะไม่หวั่นไหวกับคำพูดคน จะไม่สั่นคลอนกับเหตุการณ์ และจะไม่หลงดีใจหรือเสียใจเกินความจริง เพราะเข้าใจธรรมดาของชีวิตว่า ทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ใจที่เห็นความจริงเช่นนี้ ย่อมเบา โล่ง และเป็นอิสระจากความคาดหวังทั้งปวง เมื่อใจไม่ดิ้นรน ชีวิตก็ไม่วุ่นวาย เมื่อใจไม่เร่าร้อน ชีวิตก็ไม่แสวงหาความสุขจากภายนอกอีกต่อไป และตรงจุดนั้นเองที่ความสุขซึ่งแท้จริง จะค่อยๆเกิดขึ้นจากภายในอย่างมั่นคงและยั่งยืน
เมื่อใจเริ่มสัมผัสความสงบแม้เพียงเล็กน้อย ชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนอย่างที่เราอาจไม่ทันสังเกต จากคนที่เคยหงุดหงิดง่าย ใจจะค่อยๆอ่อนลง จากคนที่เคยเอาเรื่องทุกอย่างมาใส่ใจ ใจจะเริ่มเลือกวางได้ถูกที่ถูกเวลา พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ใจที่มีสติย่อมไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ เพราะสติคือผู้เฝ้าดู ไม่ใช่ผู้เข้าไปเป็น ใจที่สงบจึงไม่ใช่ใจที่ไม่มีความรู้สึก แต่เป็นใจที่รู้ทันความรู้สึก เห็นความโกรธเกิดขึ้นแล้วไม่ตาม เห็นความเศร้าเกิดขึ้นแล้วไม่จม เห็นความอยากเกิดขึ้นแล้วไม่หลง ใจเพียงรับรู้และปล่อยให้สิ่งนั้นดับไปตามธรรมชาติ เมื่อใจไม่เข้าไปยึด ความทุกข์ก็ไม่สามารถตั้งอยู่ได้นาน ชีวิตจึงเริ่มเบา เริ่มโล่ง และเริ่มมีพื้นที่ให้ความสุขที่เรียบง่ายเข้ามาแทนที่ ความสุขตามหลักธรรมไม่ใช่ความตื่นเต้น ไม่ใช่ความสมหวังชั่วคราว แต่เป็นความเย็นใจ ความสบายใจ และความไม่เดือดร้อนต่อสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ใจที่สงบจะเข้าใจว่าคนอื่นคิดอย่างไร พูดอย่างไรเป็นเรื่องของเขา ไม่ใช่หน้าที่ของใจเราที่ต้องแบกไว้ ใจที่สงบจะไม่ดิ้นรนเปลี่ยนคนทั้งโลก แต่จะหันกลับมาฝึกตนเองอย่างจริงจัง เพราะรู้ดีว่า เมื่อใจเปลี่ยน มุมมองก็เปลี่ยน และเมื่อมุมมองเปลี่ยน โลกทั้งใบก็ดูต่างออกไปทันที พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า เหตุแห่งทุกข์คือความยึดมั่นถือมั่น และหนทางดับทุกข์คือความรู้เท่าทัน และการวางลงอย่างมีปัญญา เมื่อใจเห็นความจริงของชีวิตว่า ไม่มีสิ่งใดเป็นของเราอย่างแท้จริง ใจจะค่อยๆคคลายจากความหวง ความกลัว และความกังวลที่เคยกอดรัดหัวใจไว้แน่น ใจที่สงบจึงไม่ใช่ใจที่อ่อนแอ แต่เป็นใจที่เข้มแข็งอย่างแท้จริง เพราะไม่หวั่นไหวต่อการเปลี่ยนแปลง ไม่สั่นคลอนต่อความไม่แน่นอน และไม่ฝากความสุขไว้กับเงื่อนไขภายนอก เมื่อใจตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบัน รู้ลมหายใจ รู้กาย รู้ใจตามความเป็นจริง ชีวิตทั้งชีวิตก็จะค่อยๆเดินไปอย่างมั่นคง แม้มีปัญหาเข้ามา ใจก็ไม่ล้ม แม้มีความสูญเสีย ใจก็ไม่แตกสลาย เพราะความสงบได้กลายเป็นรากฐานของชีวิตไปแล้ว เมื่อความสงบค่อยๆฝังรากลึกลงในใจ การใช้ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เราจะเริ่มเห็นคุณค่าของความธรรมดา เห็นความงามของการมีลมหายใจ เห็นความพอดีของการมีอยู่โดยไม่ต้องไขว่คว้า พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นว่า ชีวิตที่วุ่นวายไม่ได้เกิดจากภาระภายนอก แต่เกิดจากใจที่ไม่รู้จักประมาณ เมื่อใจอยากมากใจก็ทุกข์มาก เมื่อใจอยากน้อยใจก็เบาตาม ใจที่สงบจึงเป็นใจที่รู้จักพอ รู้จักหยุด และรู้จักฟังเสียงภายในของตนเอง ใจเช่นนี้จะไม่เร่งรีบแข่งขันกับใคร ไม่เปรียบเทียบชีวิตตนกับชีวิตผู้อื่น เพราะเข้าใจดีว่าแต่ละคนมีเหตุปัจจัยของตนเอง ใจที่สงบจะไม่ดูถูกตนเอง และไม่ยกตนเหนือผู้อื่น แต่จะมองทุกชีวิตด้วยความเข้าใจและเมตตา เมื่อเมตตาเกิดขึ้นในใจ ความแข็งกระด้างก็จะค่อยๆคคลาย ความขัดแย้งภายในจะลดลง และความอ่อนโยนจะเข้ามาแทนที่ พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า ใจที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ทั้งตนเองและผู้อื่น เพราะคำพูดที่ออกมาจะนุ่มนวล การกระทำจะไม่เบียดเบียน และความคิดจะไม่ปรุงแต่งไปในทางทำร้ายตนเอง ใจที่สงบจะรู้จักให้อภัย ไม่ใช่เพราะคนอื่นสมควรได้รับการอภัย แต่เพราะใจไม่ต้องการแบกความโกรธไว้เป็นภาระ ใจที่ปล่อยโทสะได้ย่อมเป็นใจที่เป็นอิสระ ใจที่ไม่ผูกเวรย่อมหลับได้อย่างสบาย แม้โลกภายนอกจะยังวุ่นวาย แต่โลกภายในจะเริ่มสงบมั่นคง เมื่อใจไม่ไหลไปตามกระแสอารมณ์ ชีวิตก็จะไม่ผูกลากไปตามเหตุการณ์ ใจจะตั้งมั่นอยู่กับความจริง เห็นทุกอย่างเป็นเพียงสภาวะที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวที่ต้องเอามาแบกไว้ทั้งหมด ใจเช่นนี้จะค่อยๆเติบโตเป็นปัญญา เป็นความเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้ง และเป็นพลังภายในที่ทำให้เรายืนอยู่ได้อย่างมั่นคง ท่ามกลางความไม่แน่นอนของโลกโดยไม่หวั่นไหว
เมื่อใจคุ้นเคยกับความสงบมากขึ้น การมองชีวิตจะละเอียดอ่อนและลึกซึ้งกว่าเดิม เราจะเริ่มเห็นความจริงว่า ความทุกข์ส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ แต่เกิดจากใจที่ตีความเหตุการณ์นั้นเกินความเป็นจริง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้จักแยกแยะระหว่าง สิ่งที่เกิดขึ้น กับความคิดที่ใจสร้างต่อจากสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะทันทีที่ใจเผลอปรุงแต่ง ทุกข์ก็เกิดตามมาอย่างรวดเร็ว ใจที่สงบจึงเป็นใจที่หยุดปรุง หยุดเติม หยุดเล่าเรื่องซ้ำให้ตัวเองฟัง ใจเพียงรับรู้ตามความเป็นจริงว่า ตอนนี้กำลังเกิดอะไรขึ้น แล้ววางใจอยู่กับปัจจุบันอย่างเรียบง่าย เมื่อใจไม่สร้างเรื่องเพิ่ม ความทุกข์ก็ไม่มีที่ตั้ง ใจที่ฝึกดีแล้วจะรู้ทันแม้เพียงอารมณ์เล็กน้อยที่กำลังก่อตัว รู้ทันตั้งแต่ความไม่พอใจเริ่มขยับ รู้ทันตั้งแต่ความกังวลเริ่มแทรก และรู้ทันตั้งแต่ความอยากเริ่มครอบงำ เมื่อรู้ทันเร็ว ใจก็ไม่ไหลไปไกล ชีวิตจึงไม่เสียสมดุล พระพุทธเจ้าทรงชี้ว่า สติคือเสาหลักของใจ เมื่อสติตั้งมั่น ใจจะไม่หลง ไม่เผลิน และไม่เผลอฝากความสุขไว้กับสิ่งที่ไม่เที่ยง ใจที่สงบจะยอมรับความจริงของชีวิตได้ว่า ไม่มีใครหนีพ้นความเปลี่ยนแปลง ไม่มีสิ่งใดอยู่กับเราตลอดไป และไม่มีอะไรที่ควบคุมได้ทั้งหมด เมื่อยอมรับได้ ใจก็ไม่ต่อต้าน ไม่ดิ้นรน และไม่เสียพลังไปกับสิ่งที่เกินอำนาจตน ใจที่ไม่ต่อต้านความจริงจะไม่ทุกข์ซ้ำซ้อน แม้มีความเจ็บปวดเกิดขึ้น ใจก็ไม่เติมความทรมานเข้าไปเอง ใจจะเรียนรู้ที่จะอยู่กับความจริงอย่างอ่อนโยน เห็นความเกิด เห็นความดับ เห็นความไม่แน่นอนเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว เมื่อใจเห็นเช่นนี้ ชีวิตจะเริ่มโปร่ง เบา และไม่อึดอัดกับการเปลี่ยนแปลงอีกต่อไป ใจที่สงบจะไม่เร่งให้ชีวิตต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่จะค่อยๆเดินไปตามเหตุปัจจัยอย่างมีสติ มีปัญญา และมีความเข้าใจลึกซึ้งในธรรมชาติของชีวิตอย่างแท้จริง
เมื่อใจตั้งมั่นอยู่กับความสงบได้นานขึ้น เราจะเริ่มเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่า ใจคือผู้นำ ใจคือผู้กำหนดทิศทางของชีวิต หากใจหวั่นไหว ชีวิตก็หวั่นไหวตาม หากใจมั่นคง ชีวิตก็มั่นคงตาม แม้คลื่นภายนอกจะซัดแรงเพียงใด ใจที่ฝึกดีแล้วจะไม่ถูกพัดพาไปง่ายๆ ใจเช่นนี้จะเริ่มมองความล้มเหลวเป็นบทเรียน ไม่ใช่โทษทัณฑ์ มองความผิดพลาดเป็นครู ไม่ใช่ศัตรู เพราะเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุปัจจัยรองรับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยไร้เหตุ ใจที่สงบจะไม่โทษตนเองจนเกินไป และไม่โทษผู้อื่นจนขาดเมตตา แต่จะหันมามองเหตุ มองปัจจัย และเรียนรู้จากมันอย่างมีสติ
พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ปัญญาเกิดจากใจที่ไม่ถูกรบกวนด้วยอคติ ใจที่สงบจึงเป็นฐานของปัญญา เป็นพื้นที่ให้การเห็นตามความจริงเกิดขึ้น เมื่อใจไม่ถูกครอบงำด้วยรัก ชัง กลัว หรือหลง การตัดสินใจในชีวิตจะค่อยๆถูกต้องขึ้น การพูดจะน้อยลงแต่มีคุณค่า การกระทำจะช้าลงแต่มั่นคง ใจที่สงบจะไม่รีบร้อนเอาผลลัพธ์ แต่จะใส่ใจกับเหตุที่กำลังทำอยู่ตรงหน้า เพราะรู้ดีว่าผลย่อมตามเหตุเสมอ ใจที่อยู่กับเหตุอย่างถูกต้องจึงไม่กังวลกับผลลัพธ์เกินจำเป็น เมื่อไม่กังวลชีวิตก็ไม่ตึงเครียด เมื่อไม่ตึงเครียด ใจก็มีพื้นที่ให้ความสุขที่สงบและลึกซึ้งค่อยๆเติบโต ใจที่สงบจะเริ่มเห็นคุณค่าของการอยู่เงียบๆ การอยู่กับตนเอง และการฟังเสียงภายในโดยไม่ต้องหนีไปพึ่งพาสิ่งเร้าภายนอกตลอดเวลา เพราะเข้าใจแล้วว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การเติม แต่เกิดจากการลด ไม่ได้เกิดจากการครอบครอง แต่เกิดจากการวาง ใจที่เห็นเช่นนี้จะค่อยๆคคลายจากความอยากเป็น อยากได้ อยากมี ที่เคยเผาใจให้ร้อนอยู่ตลอดเวลา และเมื่อไฟแห่งความอยากลดลง ความเย็นแห่งความสงบก็จะค่อยๆแผ่ซ่านไปทั่วทั้งชีวิตอย่างเงียบงันแต่มั่นคง
เมื่อใจเริ่มพึ่งพาความสงบได้จริง ชีวิตจะไม่ถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัวอีกต่อไป เราจะค่อยๆเห็นว่า ความกลัวส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เกิดจากใจที่คิดล่วงหน้า คิดซ้ำ และคิดเกินความจริง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้จักอยู่กับปัจจุบัน เพราะปัจจุบันคือที่เดียวที่ชีวิตกำลังเกิดขึ้นจริง ใจที่สงบจะไม่วิ่งไปแบกอดีตที่แก้ไขไม่ได้ และไม่วิ่งไปรออนาคตที่ยังมาไม่ถึง ใจจะกลับมาอยู่กับสิ่งที่กำลังทำ อยู่กับลมหายใจ อยู่กับกาย อยู่กับความรู้สึกอย่างซื่อตรง เมื่อใจอยู่กับปัจจุบัน ความฟุ้งซ่านจะอ่อนแรง ความทุกข์ที่เคยขยายใหญ่ก็จะหดเล็กลง ชีวิตจึงเริ่มมีพื้นที่ว่างให้ความเบาสบายเข้ามาแทนที่ ใจที่สงบจะไม่ต้องการคำยืนยันจากใคร ไม่ต้องการการยอมรับมากมาย เพราะเข้าใจแล้วว่า ความมั่นคงที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากเสียงภายนอก แต่เกิดจากใจที่ไม่สั่นไหว ใจที่ไม่ต้องพิสูจน์ตนเอง จะไม่เหนื่อยกับการแสดง จะไม่ทุกข์กับการเปรียบเทียบ และจะไม่เจ็บปวดกับการถูกมองข้าม พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า ใจที่ยึดตัวตนมากย่อมทุกข์มาก เพราะต้องคอยปกป้อง คอยรักษา และคอยแบกภาพลักษณ์ไว้ตลอดเวลา แต่เมื่อใจสงบ ใจจะค่อยๆคคลายจากความเป็นเรา เป็นของเรา ใจจะเบาลงเหมือนวางของหนักที่แบกมานาน เมื่อวางได้ ใจจะโล่ง และเมื่อใจโล่งชีวิตก็ไม่อึดอัดอีกต่อไป ใจที่สงบจะยอมรับทั้งความสำเร็จและความล้มเหลวอย่างเสมอกัน ไม่หลงยินดีจนลืมตัว และไม่จมทุกข์จนลืมทางเดิน เพราะเห็นชัดว่าทุกอย่างเป็นเพียงสภาวะที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป ใจที่เห็นความจริงเช่นนี้ จะไม่ผูกชีวิตไว้กับเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง แต่จะตั้งมั่นอยู่กับความเข้าใจในธรรม ใจที่ตั้งมั่นแล้วย่อมไม่หวั่นไหวต่อคำพูดผู้คน ไม่สั่นคลอนต่อความเปลี่ยนแปลง และไม่หลงทิศทางเมื่อชีวิตต้องเผชิญทางแยก เพราะความสงบได้กลายเป็นเข็มทิศภายในที่คอยนำทางชีวิตอย่างเงียบงัน ลึกซึ้ง และมั่นคงตลอดทุกย่างก้าว
ลองสมมุติว่า มีชายคนหนึ่ง ตื่นเช้าทุกวันด้วยใจที่หนักอึ้ง เขารีบเร่งทำงาน แข่งขันกับเวลา แข่งขันกับคนรอบข้าง และแข่งขันกับความคาดหวังของตนเอง วันหนึ่ง เขาพลาดเพียงเรื่องเล็กน้อย ถูกตำหนิจากคำพูดไม่กี่คำ แต่ใจกลับจมอยู่กับเรื่องนั้นทั้งวัน นอนไม่หลับ กินไม่อร่อย และโทษตัวเองไม่รู้จบ หากมองตามหลักธรรมะ พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า เหตุการณ์นั้นเป็นเพียงสิ่งที่มากระทบ แต่ความทุกข์ที่ยืดยาวเกิดจากใจที่เข้าไปยึดและปรุงแต่งต่อ ชายผู้นั้นไม่ได้ทุกข์เพราะคำพูด แต่ทุกข์เพราะใจไม่สงบ ใจเอาเรื่องเล็กมาขยาย ใจเอาความคิดมาซ้ำเติมตนเอง แต่หากวันหนึ่ง เขาหยุดนิ่งเพียงครู่ หยุดฟังลมหายใจ หยุดดูใจตนเองตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอน เขาจะเริ่มเห็นว่า ความคิดเป็นเพียงสภาวะที่เกิดขึ้นแล้วดับไป ไม่ใช่ตัวเขา ไม่ใช่ความจริงทั้งหมด เมื่อเห็นเช่นนี้ ใจจะค่อยๆคคลายจากการโทษตนเอง ความหนักจะเริ่มเบา ความร้อนจะเริ่มเย็น และชีวิตจะไม่ถูกเผาไหม้ด้วยเรื่องเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ลองสมมุติอีกคนหนึ่งที่เคยยึดติดกับความสัมพันธ์ เมื่อถูกละเลย ใจก็สั่นคลอน รู้สึกไร้ค่า และกลัวการสูญเสีย แต่เมื่อเขาได้ฟังธรรมะและเริ่มฝึกดูใจ เขาเริ่มเห็นว่า ความรักที่ทำให้ทุกข์ไม่ใช่เพราะรัก แต่เพราะยึด ใจที่สงบจะเข้าใจว่าไม่มีใครเป็นของใครอย่างแท้จริง ทุกคนต่างเดินตามเหตุปัจจัยของตนเอง เมื่อใจยอมรับความจริงนี้ ความกลัวจะลดลง ความคาดหวังจะเบาบาง และความทุกข์จะไม่ครอบงำหัวใจเหมือนเดิม เรื่องเล่าสั้นๆเหล่านี้สะท้อนคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่า เมื่อใจไม่สงบ ชีวิตย่อมวุ่นวาย แต่เมื่อใจเริ่มตั้งมั่น เห็นตามความเป็นจริง ชีวิตที่เคยหนักก็จะค่อยๆเบาลง โดยไม่ต้องเปลี่ยนโลกภายนอกเลย ลองสมมุติว่ามีหญิงสาวคนหนึ่ง ทุกวันต้องเผชิญกับความเร่งรีบของชีวิต ทำงานหนัก ดูแลครอบครัว และพยายามทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ วันหนึ่ง เธอถูกลูกค้าตำหนิแบบไม่ยุติธรรม ใจของเธอร้อนรุ่ม ครุ่นคิดซ้ำไปซ้ำมา คำพูดเพียงไม่กี่คำกลับกลายเป็นความทุกข์ใหญ่ที่เธอแบกไว้ตลอดวันและคืนนั้น พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ทุกข์ไม่ได้เกิดจากคำพูดหรือเหตุการณ์ แต่เกิดจากใจที่เข้าไปยึดถือและปรุงแต่ง ใจที่สงบจะไม่ปล่อยให้เหตุการณ์เล็กๆ ขยายตัวจนกลายเป็นเรื่องใหญ่ ใจจะรับรู้ว่าคำตำหนิเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไป ไม่ใช่ความจริงทั้งหมดของชีวิต ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา และหากเธอฝึกสติ เฝ้าดูใจ รู้ทันความคิด ความโกรธ ความเสียใจ ความน้อยใจ จะเกิดขึ้นแล้วดับไปอย่างเป็นธรรมชาติ ใจที่สงบจะไม่รีบตัดสิน จะไม่วิ่งตามความคิดปรุงแต่ง และจะไม่ถูกลากไปกับความทรมานที่ใจสร้างขึ้นเอง ลองสมมุติชายหนุ่มอีกคนหนึ่ง ที่เคยกังวลเรื่องอนาคตมากเกินไป ทุกเช้าตื่นขึ้นมาพร้อมกับความกลัวและความวิตกกังวลว่าการเงินจะไม่พอ ครอบครัวจะเดือดร้อน งานจะไม่สำเร็จ เขาใช้ชีวิตทั้งวันกับการคาดการณ์และวางแผน แต่ใจไม่เคยสงบ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า การทุกข์เพราะอนาคตคือใจที่ไม่อยู่กับปัจจุบัน หากฝึกใจให้มีสติอยู่กับลมหายใจ อยู่กับกาย อยู่กับความรู้สึกขณะนี้ แม้ปัญหายังอยู่ แต่ใจจะไม่ถูกพลังความกลัวครอบงำ ความวิตกจะค่อยๆคลายลง และสมาธิจะเกิดขึ้นทำให้สามารถแก้ปัญหาอย่างมีสติและปัญญา แทนที่จะถูกรบกวนด้วยอารมณ์ ชีวิตที่เคยหนักอึ้งเพราะทุกข์จึงเริ่มมีช่องว่างให้ความสงบและความสุขเข้ามาแทนที่ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ทุกข์เกิดจากการยึดถือตั้งอยู่บนความไม่รู้เท่าทัน เมื่อฝึกสติและวางใจตามความเป็นจริง ใจจะไม่ยึด จะไม่ทุกข์ และความสุขที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเอง แม้สถานการณ์ภายนอกจะไม่สมบูรณ์แบบ เรื่องเล่าสมมุติสองกรณีนี้ สะท้อนความจริงตามธรรมชาติของใจว่า เมื่อใจสงบ แม้โลกจะวุ่นวาย ชีวิตก็ไม่ถูกรบกวน เมื่อใจสงบ การตัดสินใจ การพูด การกระทำจะเริ่มเปลี่ยนไปอย่างมีคุณค่า เพราะทุกสิ่งเริ่มต้นจากใจที่สงบ และเห็นตามความเป็นจริง
ลองสมมุติอีกกรณีหนึ่ง ว่ามีชายวัยกลางคนคนหนึ่งที่ตื่นเช้าแต่ละวันด้วยความวิตกกังวล เขาพยายามวางแผนทุกอย่างให้ราบรื่น ตั้งแต่เรื่องงาน เรื่องเงิน และเรื่องครอบครัว แต่สิ่งที่เขาคาดการไม่เคยเป็นไปตามแผน วันหนึ่ง โครงการงานล้มเหลวเพียงเล็กน้อย ใจของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ ความเสียใจ และความหงุดหงิด เขาตำหนิตนเองและผู้อื่นไม่รู้จบ และความคิดเหล่านั้นวิ่งวนซ้ำซากไปตลอดทั้งวัน พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ทุกข์เกิดจากใจที่ยึดมั่นถือมั่น และจากการไม่รู้เท่าทันความคิด ความรู้สึก และอารมณ์ เมื่อใจเข้าไปยึดเหตุการณ์เพียงเล็กน้อย ความคิดปรุงแต่งจะขยายเรื่องนั้นจนกลายเป็นความทุกข์ใหญ่ ใจที่สงบจึงเป็นใจที่รับรู้แต่ไม่ยึด รับรู้แต่ไม่ปรุง รับรู้แต่ไม่ขยาย เมื่อตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ใจก็จะไม่วิ่งไปกับความโกรธ ความเสียใจ และความหงุดหงิด แม้เหตุการณ์จะยังคงอยู่เหมือนเดิม แต่ความทุกข์จะลดลงอย่างเห็นได้ชัด ลองสมมุติหญิงสาวอีกคนหนึ่ง ที่เคยถูกวิจารณ์จากเพื่อนร่วมงานหลายครั้ง เธอเอาคำพูดเหล่านั้นมาคิดวนไปวนมา เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอย่างต่อเนื่อง จนความมั่นใจของเธอหดหาย และเกิดความเครียดสะสม พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า การยึดติดกับคำพูดของผู้อื่น เป็นเพียงการให้ตัวตนของเราติดอยู่กับสิ่งชั่วคราว ใจที่สงบจะรู้ทันความคิดที่ปรุงแต่ง จะเห็นความจริงว่าคำพูดนั้นไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ชีวิตจริงของเรา และไม่สามารถทำร้ายเราได้ หากเราไม่ยอมให้ทำร้าย เมื่อฝึกใจให้รู้ทันใจเอง ความคิดที่วนซ้ำ ความวิตก ความเครียดจะค่อยๆคลายลง และใจจะกลับมาเป็นอิสระอีกครั้ง เรื่องสมมุติทั้งสองกรณีนี้ สะท้อนคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่า เมื่อใจสงบ แม้เหตุการณ์ภายนอกจะไม่เป็นใจ ความทุกข์ก็ไม่สามารถครอบงำชีวิตได้ ใจที่สงบคือฐานที่มั่นคงที่สุด ที่ทำให้การมองโลก การคิด การพูด และการกระทำของเราสอดคล้องกับความจริง และเปิดทางให้ความสุขที่แท้จริงเกิดขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งพาใครหรือสิ่งใด
ในชีวิตประจำวันของเราหลายคนมักวิ่งตามความคิด ความคาดหวัง และความต้องการของตนเองจนใจไม่เคยสงบ เราเหนื่อยเพราะใจแบกอดีตไว้ตลอดเวลา เรากังวลเพราะใจวิ่งไปรออนาคตที่ยังมาไม่ถึง แม้ร่างกายจะอยู่ตรงนี้ ใจกลับไม่เคยอยู่กับปัจจุบันเลย พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ทุกข์เกิดจากใจที่ยึดถือและปรุงแต่ง เมื่อใจยึดใจก็หนัก เมื่อใจหนักชีวิตก็หนักตามไปด้วย แม้สิ่งรอบตัวจะสะดวกสบายเพียงใด หากใจยังฟุ้งซ่าน ชีวิตก็ไม่เคยรู้จักคำว่าสุขอย่างแท้จริง
ใจที่สงบไม่ได้หมายถึงใจที่ไร้ความรู้สึกหรือไม่สนใจสิ่งใด แต่เป็นใจที่รู้เท่าทันความคิด รู้เท่าทันอารมณ์ เห็นโทสะเกิดขึ้นแล้วไม่ตาม เห็นความอยากเกิดขึ้นแล้วไม่หลง เห็นความเสียใจเกิดขึ้นแล้วไม่จม ใจเพียงรับรู้และปล่อยให้สิ่งนั้นดับไปตามธรรมชาติ เมื่อใจไม่เข้าไปยึดหรือปรุงแต่ง ความทุกข์ก็ไม่สามารถตั้งอยู่ได้นาน ชีวิตจะเริ่มเบา เริ่มโล่ง และเริ่มมีพื้นที่ให้ความสุขที่เรียบง่ายเข้ามาแทนที่ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความสุขเกิดจากความสงบภายใน ไม่ใช่จากความสมบูรณ์ภายนอก ใจที่สงบจะไม่ถูกดึงไปตามความกลัว ความโกรธ ความโลภ และไม่ถูกครอบงำด้วยความหลง ใจที่สงบจึงสามารถมองทุกเรื่องอย่างเป็นธรรม เห็นความจริงของชีวิต ไม่ขยาย ไม่ปรุงแต่ง ไม่ฟุ้งซ่าน ใจจะไม่วิ่งตามอดีต ไม่กังวลกับอนาคต แต่จะตั้งอยู่กับปัจจุบันอย่างมั่นคง เรื่องสมมุติหลายกรณีแสดงให้เห็นชัดเจนว่า คนที่ใจสงบแม้เผชิญคำตำหนิหรือความล้มเหลว ความทุกข์จะลดลงทันที เพราะใจไม่ยึดเหตุการณ์เป็นตัวตน และไม่ปรุงแต่งความทุกข์ ชีวิตจะเริ่มมีความโปร่ง เบา และใจจะเป็นอิสระจากสิ่งรบกวน ใจที่สงบจะเข้าใจความไม่เที่ยงของชีวิต เห็นความเกิดและดับเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ทุกข์เกินจำเป็น การฝึกใจให้สงบเริ่มจากสติ การเฝ้าดูใจ และการวางใจตามความเป็นจริง ใจที่ฝึกดีแล้วย่อมเกิดปัญญา การตัดสินใจ การพูด การกระทำ จะเริ่มเปลี่ยนไปอย่างมีคุณค่า แม้โลกภายนอกจะไม่สมบูรณ์ แต่โลกภายในจะสงบมั่นคง ขอฝากทุกท่านที่รับฟังคลิปนี้ ช่วยกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดธรรมะดีๆ กดแชร์ให้คนรอบข้างได้รับประโยชน์ และใช้ความคิดเห็นที่สร้างสรรค์ คอมเมนต์แบ่งปันประสบการณ์ของตน ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับฟังธรรมะในวันนี้ ขอให้ธรรมะที่ได้นำฟังช่วยให้ใจสงบ และชีวิตของทุกท่านมีความสุขที่แท้จริงเกิดขึ้นทุกวัน ขอบคุณจากใจจริงที่ทุกท่านมาเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ธรรมะและเปลี่ยนแปลงชีวิตไปด้วยกัน ขอเจริญพร และขอให้ทุกท่านสงบ มีสติ มีความสุขในทุกย่างก้าวของชีวิต